ได้เวลาเปิดแล้วนะเอาไม่ต้องถึงร้อยละขี้เกียจขี้เกียจรอขี้เกียจลงแล้วพวกนี้เนี่ย นี่ฮะ แคปซูลกาลเวลานะ เก้าสิบ แคปซูลนะเก้าสิบห้าเนาะน่าจะเก้าสิบห้านะ ใช่ฮะเก้าสิบห้าแคปซูล เออ ก็มีโอกาสได้ใบ คิเลต คือที่ผมสะสมมาเยอะๆเนี่ยการที่การที่เราเปิด อันนี้แหละใบมอเตอร์ไซค์มาเฉยเอ้าจริงเหรอใช่เหรอ มีใบมีใบมอเตอร์ไซค์ด้วยเหรอ เอาใบแม็กใบเลดใบแม็กเอาหมดนะเออ <laughs> เอาหมดนะของราคาหลักแสนนะ เพราะว่าปกติเราลงสิบรอบมันได้มาอันหนึ่งใช่ไหมที่มันผูกมัดตัวละครอันนี้มันไม่ผูกมัดไง ที่ทำ quest จากดันเทมปัสฮะเออที่ทำ quest จากดันเทมปัสนะ แล้วก็ผมก็สะสมไว้นะจริงๆเนี่ยมันมันครบตั้งนานแล้วแต่ว่ามีคนดึงผมตั้งราคาปกติไว้ไง มันจะเจ็ดสิบแปดสิบก็มีคนดึงไปหมดเลยเว้ย ก็จะไปเสี่ยงดวงกันนะ เนี่ยทีของผมละ ได้เวลาแล้วนะมันต้องมีมาสักใบละเก้าสิบห้าใบเชื่อผมเหรอเราต้องรวยนะวันนี้เนี่ย มา ขอใบแอมใบแม็ก อย่างละใบก็พอแล้วนะโอ้โหขอเยอะไปไหมวะ <laughs> ไป มามันไล่เลยนะ ทีละแถวทีละแถวเนาะ ไปแล้วนะแถวแรกกู <laughs> แถวแรกกูไม่มีอะไรเลยเว้ย เออ คี damage ก็ยังขายได้เป็นพันนะ เรียบร้อยแถวสองอ่ะผ่านไปนะ เรียบร้อยแถวสาม <laughs> เฮ้ย มันจะไม่หลุดมาสักใบเลยเหรอวะ เออมันจะไม่หลุดมาสักใบเลยเหรอ อือ โอ้โห แม็กคิคิเลตอะไรอย่างงี้ไม่มีเลยเหรอวะ โอ้โห <laughs> เงียบจังวะเนี่ย อย่าว่าแต่แม็กคิคิเลตเลยคิ damage ยังไม่โผล่เลยนะ เออคิ damage ยังไม่โผล่เลย นี่ไงคิ damage แต่ว่าเป็นของของไอของชุดป้องกันนะ นะคิเลตหรือคิ damage วะเออคิ damage ร้อนไปหมดแล้วกู โอ้โห อะไรกับเนี่ย เอ้า หมดแล้ว โอ้โห รู้เรื่องเลย อะไรวะ โอ้โห ได้ ได้ใบคิดเมดมาอันเดียว เก้าสิบห้าอันกู โอ้ ชื่ออะไรวะเนี่ย ลูกนี้เอาไปขายดีกว่า เออ ได้เป็นหมื่น ได้สองสามหมื่นเลยนะเนี่ย อุตส่าห์สะสมมาตั้งนาน ยาวนานเหลือเกิน เหลือเกินนะ เอ้ย อันนี้เอาไปยัดสมุดนะ มันจะมีสมุดที่ยัดเฉพาะคิดเมดอยู่เนาะ เออ ตัวนี้เนี่ย มา วันนี้เราผมก็พักก่อนนะทุกคนนะ โอ้ เจ๊งชิบหายไปป่วงเลยวันนี้เนี่ย